Honda Accord 1.5 EL Turbo คันนี้นะคะ ราคาคันนี้จะอยู่แค่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปี 20 นะ เลขไมล์131,000 โลเท่านั้นนะคะ มาในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone ตัดกันแบบนี้นะคะ สวยมากๆ เบาะหนังตึงๆนะคะ มาพร้อมกับสีขาวค่ะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลยพี่ๆ รถเข้าใหม่นะคะ หากใครสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ พี่ๆนะก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลวันศุกร์นะคะ จะพาพี่ๆไปทัวร์รอบคันกันเลยค่ะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้วันศุกร์จะพาพี่ๆมาชม Honda Accord นะคะ คันนี้เลยนะพี่ๆ สวยๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ สีเทาคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 131,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคา 749,000 บาทนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามาชมตัวรถนะคะ ก็มาเจอกันได้กับเซลวันศุกร์นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะ กรุงเทพนะคะพี่ๆ เข้ามาลองขับเข้ามาดูตัวรถกันก่อนได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกนะคะ ก็มี ติดต่อเซลวันศุกร์ได้เลย 0645231106 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่ bew นะคะ _000 นะพี่ๆนะ ทักมาสอบถามทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ รถมือ 2 สภาพสวยเกรด A พร้อมใช้งานแน่นอนรับประกันเลยนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาอย่างแน่นอนพี่ๆ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะ โอเค พี่ๆจ๋าเดี๋ยววันนี้นะคะ เซลวันศุกร์จะพามาดูรถคันนี้ สวยๆ เท่ๆหน้าหล่อแบบนี้เลยนะคะ สวยมากจริงๆ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของ ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ให้พี่ๆดูกันแบบชัดๆนะคะ ว่าไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นี่ สวยๆ เงาๆ แบบนี้กันไปเลยนะคะ พี่ๆ ใหม่กริบเลยนะ คันนี้จะเป็นปี 20 นะคะ พี่ๆจ๋า ในส่วนของไฟนะคะ ไฟสีขาวไม่มีคราบเหลืองนะคะ ขัดเงาวับแน่นอน แล้วก็นะคะมาพร้อมกับโลโก้นะคะ Honda ยังอยู่ดีไม่แตกไม่หักนะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ พี่ๆจะได้ไปเลยนะคะ 1420 เลขสวยมากเลย หากใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะพี่ๆ คันนี้นะคะ สีเทาสวยหล่อแน่นอนนะคะ นี่ ในส่วนของยางนะคะ อันนี้ ยางมิชลินนะคะ ยางจะเป็นของมิชลินนะ นี่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็ก two-tone นะคะ แบบนี้เลย ขอบยางจะเป็นขอบ 17 นะพี่ๆจ๋าสวยมาก ในส่วนของตัวแก้มรถนะคะ แนบชิดสนิทกันนะคะ ไม่มีการชนไม่มีแตกแน่นอนนะ นี่ส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่าพี่ๆ รถสวยๆแบบนี้ด้านในจะเป็นยังไง นี่ ด้านในก็เป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ สวยมาก สีครีม สีดำนะคะ มีลายไม้ด้วยพี่ๆ โอเค เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ อ่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีน สวยๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็นที่ใส่แว่นมาให้นะคะ สะดวกสบายมากๆนะพี่ๆนะ ไฟตรงนี้ใช้งานได้หมดเลยนะคะ รับประกันเลยพี่ๆ นี่กระจกเปิดได้แบบนี้นะคะ สวยๆ ใช้งานได้หมดเลยนะพี่ๆนะ ใช้งานได้หมดเลย รถมือสองสภาพสวยมากนะคะ สภาพใหม่กริบเลย ในส่วนของเบาะนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ แน่นอนเลยพี่ๆ เบาะจะเป็นเบาะหนังตึงๆ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ เขาเรียกว่าที่ใส่ของนะคะ แบบนี้ อันนี้สะดวกมากๆนะพี่ๆนะ มีเป็นที่ใส่ของที่วางของแบบนี้มาให้พร้อมเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่พี่ๆ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ เบาะหนังนะคะ ก็ไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลย นี่ มีแอร์ด้านหลังนะคะ แอร์เย็นทั่วถึงนะคะ นั่งได้สบาย นี่มีไฟมาให้พร้อมเลย สวยมากๆเลย คันนี้ ให้ดูในสภาพของด้านในตัวรถกันไปแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ พื้นที่กว้างขวางหรือเปล่า ใส่ของได้เยอะหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลย นี่ในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นกล้องมองหลังมาให้พร้อมนะคะ พี่ๆเวลาถอยนะคะ สะดวกมากๆ ตัวไฟไม่มีแตกไม่มีหักรับประกันได้เลย นะ เดี๋ยวไล่ให้พี่ๆดูกันแบบช้าๆก่อน นี่ โอเค เปิดมานะคะพี่ๆ ด้านหลังกว้างขวางมากนะคะ ลึกไปยันนู่นเลยนะพี่ๆนะ อ่ะ ใหม่มากจริงๆคันนี้รับประกันได้นะคะ มีเป็นตัวอะไหล่ตัว สำรองมาให้พร้อมเลย คันนี้น็อตเนิร์ดยังอยู่ครบนะคะพี่ๆนะ รับประกันได้ว่าไม่มีการถอดไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะพี่ๆจ๋าหากใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยกับเซลล์วันศุกร์นะ หรือว่าพี่ๆอยากดูเป็นรถนะคะ รุ่นไหนเพิ่มเติมก็ ทักมาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ชมกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่ๆ นี่ในส่วนของด้านหน้านะคะ อันนี้คือแบบใหม่มากๆเลยปี 20 ใหม่สุดๆ มาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า นี่พี่ๆมาดูในส่วนของตัวเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า อันนี้ใหม่มากๆเลยให้พี่ๆดูแบบใกล้ๆนะคะ ใหม่มากๆนะคะ พี่ๆนะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมแน่นอน คันนี้ ปี 20 นะคะ คือใหม่สุดๆน็อตเนิร์ดไม่มีหลุดนะพี่ๆน็อตเนิร์ดไม่มีถอดแน่นอนคันนี้ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ 064 523 นะคะ 1106 เลยนะ สวยๆเลย ปี 20 เลขไมล์อยู่แค่ 131,000 โลเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ โอเคนะพี่ๆนะ หากใครสนใจนะคะก็ติดตามนะคะ พี่ๆฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเซลล์วันศุกร์จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะพี่ๆนะ แล้วก็นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์มาก็ได้นะ บ๊ายบายนะคะ พี่ๆจ๋าขอบคุณมากๆเลยค่ะ